ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ห้ามพลาดอาร์เซนอลฟัดสเปอร์จัดโอบาวัดคมเคนนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ ปืนใหญ่ของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าฟอร์มเริ่มเข้าที่หลังชนะในลีกมา 2 นัดติดต่อ ความพร้อมไร้ปัญหา ปิแอร์-เอเมอริค โอบาเมยองบัญชาทัพ ทางด้านไก่เดือยทองพ่ายในลีกมา 2 เกมติด นายใหญ่นูโน่เอสปิโตซานโตขนชุดใหญ่ลงสนาม นำโดยแฮร์รี่เคนในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คืนวันอาทิตย์ที่ 26 กันยายนนี้ รีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อาร์เซนอลปะทะสเปอร์เวลา 22:30 น.ถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล HD 1 สนามเอมิเรตสเตเดียม อาร์เซนอล มิเกล อาร์เตต้าพาทีมไอ้ปืนใหญ่ชนะในลีกมา 2 นัดติดต่อกันแล้ว หลังจากสตาร์ทแพ้ 3 นัดรวด พวกเขาก็ทุบนอริช 1-0 ตามด้วยชนะเบอร์นลีย์ 1-0 เมื่อสัปดาห์ก่อน กลางสัปดาห์อาร์เซนอลเปิดบ้านถล่ม AFC วิมเบิลดันไป 3-0 เกมดังกล่าวอาร์เตต้าเปลี่ยน 10 คนจากชุดชนะเบอร์นลีย์มีโทมัส ปาเต้คนเดียวที่เล่นทั้ง 2 เกม ศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับสเปอร์คราวนี้คาดว่าอาร์เซนอลจะกลับไปใช้ชุดชนะเบอร์นลีย์อีกครั้ง โดยสภาพทีมของเดอะกันเนอร์สเวลานี้ฟิตเปรี๊ยะ 100% ไม่มีนักเตะบาดเจ็บเลยแม้แต่คนเดียว มีให้อาร์เตต้าเลือกได้เต็มที่ ท็อตแนมฮอสเปอร์ นูโน่เอสปิโตซานโตพาทีมไก่เดือยทองแพ้ในลีกมา 2 นัดติดต่อกันให้กับคริสตัลพาเลซ 0-3 และเชลซี 0-3 ทำให้อันดับในลีกจากที่เคยเป็นจ่าฝูงช่วงก่อนสัปดาห์ทีมชาติตอนนี้หล่นมาที่ 7 แล้ว กลางสัปดาห์สเปอร์แก้ตัวในคาราบาวคัพรอบ 3 ด้วยการบุกเสมอกับวูฟ 2-2 และยิงจุดโทษชนะไป 3-2 เข้ารอบ 4 ไปเจอกับเบอร์ลี่ต่อไป เกมกับหมาป่าแฮร์รี่เคนกับตองกีเอ็นดอมเบเล่ทำประตูได้ โดยวันนั้นผู้เล่นอย่างดาวินซอนซานเชส คริสเตียนโรเมโร จาเฟตแทนกันกา เดเล่อันลี โจนี่โลเซลโซ โอลิเวอร์สคิป ไบรอันกิล แฮร์รี่เคน มีชื่อใน 11 คนแรกด้วย นานูโน่จะกลับมาใช้ชุดใหญ่อีกครั้งโดยอูโกโยริส เซคิโอเรกิรอน ปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์ก และโซนึงมิน จะได้กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้ง โดยทีมจะต้องลุ้นความฟิตของลูคัสมูรา ขณะที่ไรอันเซสยงและสตีเวนเบิร์กไวเป็น 2 นักเตะที่ยังบาดเจ็บอยู่ ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม อาร์เซนอล 4-1-4-1 อารอนแรมสเดล ทาเคฮิโระ โทมิยาสึ เบนไวท์ กาเบรียล มากันเยส คีแรนเทียนี โธมัส ปาเต นิโคล่า เปเป้ เอมิล สมิธโร มาร์ติน โอเดการ์ด บูคโยซากา ปีแอร์ เอมริก โอบาเมยอง ผู้จัดการทีมมิเกล อาร์เตต้า สเปอร์ 4-3-2-1 อูโกโยริส จาเฟตแทนกันกา ดาวินซอน ซานเชส เอดิก ไดเออร์ เซคิโอเรกิรอน โอลิเวอร์ สคิป ปีแอร์ เอมิล ฮอยเบิร์ก เดเล่ อัลลี ไบรอัน กิล ซนเฮงมิน แฮร์รี่ เคน ผู้จัดการทีมนูโน่ เอสปิโตซานโต ผู้ตัดสินเครก พาวสัน ผลการพบกัน 5 นัดหลังสุด วันที่ 8 สิงหาคม 2021 รายการกระชับมิตรสเปอร์ 1 อาร์เซนอล 0 วันที่ 14 มีนาคม 2021 รายการพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอล 2 สเปอร์ 1 วันที่ 6 ธันวาคม 2020 รายการพรีเมียร์ลีกสเปอร์ 2 อาร์เซนอล 0 วันที่ 12 กรกฎาคม 2020 รายการพรีเมียร์ลีกสเปอร์ 2 อาร์เซนอล 1 วันที่ 1 กันยายน 2019 รายการพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอล 2 สเปอร์ 2 โมเมนตัมที่ต้อง 3 แต้ม หลังเริ่มฟื้นตัวด้วยชัยชนะ 3 นัดติดต่อกัน อาร์เซนอลเตรียมลงสนามนัดสำคัญในศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์พบสเปอร์วันอาทิตย์นี้ มิเกล อาร์เตต้าพาทีมเก็บ 6 คะแนนแรกในลีกด้วยการชนะนอริชซิตี้ 1-0 ต่อด้วยการบุกเชือดเบอร์ลี่ในสกอร์เดียวกัน ก่อนกลับมาเล่นในบ้านถล่ม AFC วิมเบิลดัน 3-0 ในถ้วยคาราบาวครับ มันสำคัญมากๆและเพิ่มความมั่นใจมากขึ้น การแข่งขันได้เค้นเอาสิ่งที่ดีที่สุดในตัวออกมา หลังผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก เด็กๆชนะ 3 นัดติดต่อกันแล้ว ต้องให้เครดิตพวกเขากับการรับมือกับสถานการณ์และตอนนี้ทุกคนก็ตั้งตาคอย การลงเล่นในเกมวันอาทิตย์ ซึ่งจะเป็นวันสำคัญสุดในฤดูกาลสำหรับเรา การเล่นในบ้านของเราจนถึงตอนนี้ อาร์เตต้ากล่าวหลังชัยชนะเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ชัยชนะ 2 นัดติดในลีกทำให้ทีมเริ่มได้ชุดตัวจริงที่ลงตัวมากขึ้น หลังจากใช้ผู้เล่นไปแล้วทั้งหมด 26 คน มากกว่าทุกทีมในพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกับเปลี่ยนตัวจริงถึง 16 ตำแหน่งจาก 5 นัดแรกที่ผ่านมา ในเกมบุกชนะเบอร์ลี่อาร์เตต้าวาง 4 ตัวรุกข้างหลังหน้าเป้าปิแอร์-เอเมอริค โอบาเมยองด้วยผู้เล่นอายุเฉลี่ยเพียง 22 ปีนั่นก็คือโบคาโยซากา เอมิลสมิธโร มาร์ตินโอเดการ์ดและนิโคล่าเปเป้ ขณะที่แข้งใหม่อย่างอารอนแรมสเดล เบนไวท์และทาเคฮิโระ โทมิยาสุต่างได้ลงตัวจริงทั้งหมด ขณะที่อายุเฉลี่ยของตัวจริงใน 5 นัดแรกคือ 24 ปี 328 วัน น้อยกว่าทุกทีมในลีก ปืนใหญ่เพิ่งยิงได้เพียง 2 ประตูแต่ว่ามีโอกาสลุ้นยิง 59 ครั้ง และมีเพียง 4 ทีมที่มีโอกาสมากกว่า ซึ่งจะโอกาสที่ควรต้องได้ประตูเป็นเหมือนสัญญาณบ่งชี้ว่าทีมของอาร์เตต้าน่าจะเริ่มมาถูกทาง นอกจากนี้การยืนตำแหน่งเฉลี่ยในสนามก็เน้นเกมรุกเป็นหลัก เพราะมีเพียงคู่เซนแบ็กเท่านั้นที่ยังอยู่ในแดนตัวเอง ส่วนเกมรับอาร์เซนอลเสียไปแล้ว 9 ประตูที่เกิดขึ้นใน 3 นัดแรก ซึ่งเป็นช่วงที่แบรนด์เลโน่ทำหน้าที่เฝ้าเสา ก่อนเปลี่ยนเป็นอารอนแรมสเดลใน 2 นัดหลังสุด 2 นัดหลังสุดสามารถทำคลีนชีทได้ อาร์เตต้าเปลี่ยนแผงแบ็กโฟร์มาเป็นทาเคฮิโระ โทมิยาสุ เบนไวท์ กาเบรียล มากันเยส และคิแรนเทียนี เกมรับมีทิศทางที่เหนียวแน่นขึ้น แต่ก็มีจุดที่น่ากังวล การดวลตัวต่อตัวที่เอาชนะได้เพียง 225 ครั้ง ซึ่งคิดเป็นอันดับ 18 ในลีก หากอาร์เตต้ายึด 11 ตัวจริงในเกมบุกชนะเบิร์นลีย์ลงเจอสเปอร์วันอาทิตย์นี้ ผู้เล่นที่ต้องทำหน้าที่เหมือนตัวรับตรงกลางก็คือโธมัส ปาเตที่ตามสไตล์การเล่นจริงๆแล้วไม่ใช่กองกลางตัวรับขนาดแท้ อาร์เตต้าเริ่มปรับมาเป็น 4-3-3 ในช่วงท้ายเกมกับนอริชและยึดระบบนี้ในเกมกับเบิร์นลีย์โดยที่ปาเตปักหลักตรงกลางและมีสมิธโรกับโอเดการ์ดขนาบข้าง ส่วน 3 ตัวรุกเป็นซาก้า โอบาเมยอง และเปเป้ ในจังหวะต้องดันเกมรุกระบบ 4-3-3 จึงกลายเป็น 4-1-4-1 เพราะสมิธโดกับโอเดการ์ดขยับสูงขึ้นไปเล่นร่วมกับซาก้ากับเปเป้ที่ประจำริมเส้นและมีโอบาเมยองเล่นหน้าเป้า ปาเต้เพิ่งหายเจ็บกลับมาเป็นสำรองในเกมกับนอริชก่อนลงตัวจริงนัดแรกของฤดูกาลที่พบเบิร์นลีย์ที่อยู่ในสนาม 75 นาทีก่อนถูกถอดออกไปพัก ในบอลถ้วยคาราบาวครับที่ผ่านมาปาเต้เป็นคนเดียวที่ลงตัวจริงต่ออีกนัด ซึ่งจริงๆแล้วอาร์เตต้าต้องการจะปรับทัพ 11 ตำแหน่งเพื่อเก็บตัวหลักไว้หวดกับสเปอร์แต่เป็นปาเต้ที่เสนอตัวลงเล่นเพื่อเรียกความฟิตและจังหวะการเล่นให้เข้าที่เข้าทางหลังหายเจ็บกลับมา อาร์เตต้าไม่จำเป็นต้องเสี่ยงให้ลงเล่นในบอลถ้วยเพราะนอกจากแซมบี้โลคองกากับเอลิเมลานายแล้วก็ยังมีโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่หรือกระทั่งชาลีปาตินโยเป็นตัวเลือกเพิ่มเติม เขาไม่ได้ลงเล่นมากนักเนื่องจากเขามีอาการบาดเจ็บเราเชื่อว่าจังหวะการเล่นในการแข่งขันไม่ได้เหมือนการซ้อมทั่วๆไปผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากๆสำหรับเขาอาร์เตต้ากล่าว แม้หลายคนจะมองว่าเสี่ยงที่ยอมให้ปาเต้ลงเล่นแต่อาร์เตต้าตอบว่าเราไม่คิดแบบนั้นและนั่นคือเหตุผลที่เราตัดสินใจส่งเขาลงเล่น อย่างไรก็ตามมันก็เสี่ยงเป็นธรรมดาเมื่อคุณเล่นในการแข่งขันหรือซ้อมอย่างจริงจังแบบที่เราซ้อมเราเชื่อมั่นว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องในการทำและเขาเองก็พยายามสุดๆที่จะได้เล่นดังนั้นผมคิดว่ามันออกมาได้ผลดีนะ ในเกมวันอาทิตย์นี้อาร์เตต้าจะมีทางเลือกในการจัดทัพมากขึ้นเมื่อกรานิต ชาก้ากองกลางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์พ้นโทษแบนกลับมาเป็นตัวเลือกได้อีกครั้งขณะที่ผู้เล่นคนอื่นก็พร้อมลงสนามหลังฟิตสมบูรณ์กันหมดไม่มีใครบาดเจ็บเลย ชาก้าจะกลับมาเป็นตัวจริงทันทีหรือไม่ยังเป็นเครื่องหมายคำถามขณะที่อาร์เตต้าชี้แจงประเด็นนี้ว่าตามหลักแล้วคุณอยากเห็นผู้เล่นที่ได้เล่นมากกว่าและลงเล่นอย่างสม่ำเสมอได้ลงเล่นอีกแต่ว่าทั้งคู่ต่างพร้อมเป็นตัวเลือก เขากลับมาแล้วและเขาพร้อมด้วยเพราะเขาดูแลตัวเองดีมากๆสถิติ 12 นัดหลังสุดในนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์อาร์เซนอลเอาชนะได้เพียง 3 นัดเท่านั้นโดยแพ้ไป 4 นัดและเสมอ 5 นัด นอกจากนี้แฮร์รี่เคนดาวยิงไก่เดือยทองก็เป็นผู้เล่นที่อาร์เซนอลต้องระวังเอาไว้ให้ดีเหมือนเดิมเพราะตลอด 13 นัดที่เจอกันในลีกเคนยิงได้ถึง 11 ประตู แต่ในเกมวันอาทิตย์นี้โมเมนตัมหลายอย่างเหมือนกำลังเป็นใจให้ทีมของมิเกล อาร์เตต้ากับการลุ้นชนะเป็นนัดที่ 3 ติดต่อกันในลีกและเป็นนัดที่ 4 จากทุกรายการ อาร์เซนอลแพ้ 3 นัดแรกและยิงไม่ได้แต่กลับมาชนะ 2 นัดหลังสุดและไม่เสียประตูตรงกันข้ามกับสเปอร์ที่เริ่มต้นด้วย 9 คะแนนเต็มใน 3 นัดแรกแต่พ่ายยับ 0-3 ตลอด 2 นัดหลังสุด การเล่นในรังเอมิเรตส์สเตเดียมจะเป็นปัจจัยสำคัญที่เกื้อหนุนให้ปืนใหญ่ได้สานต่อโมเมนตัมที่เริ่มกลับมาในตอนนี้ สิ่งที่พวกเขาทำตลอดสัปดาห์หลังๆที่ผ่านมาค่อนข้างพิเศษมากๆผมคิดว่าแฟนๆต่างต้องการสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อสโมสรและมันแตกต่างมากกับการเป็นแค่แฟนบอล การมีแฟนบอลในสนาม 50,000 คนในเกมคาราบาวคัพคืนวันพุธซึ่งเป็นวันทำงานนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดาและไม่ได้เกิดขึ้นในทุกสนาม ผมรอแทบไม่ไหวที่จะรับประสบการณ์จากเกมวันอาทิตย์นี้และผมกำลังพูดถึงแฟนบอลที่สนับสนุนทีมผมคิดว่ามันเป็นคำอธิบายที่ใช้อธิบายถึงคนที่หนุนหลังสโมสรของเราอาร์เตต้ากล่าว มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเปิดบ้านรับท็อตแนมฮอสเปอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ ความพร้อมล่าสุดของทีม หวังว่าทุกคนจะพร้อมถือเป็นข่าวดี เราได้มีการซ้อมเพิ่มเติมก่อนเกม แต่ทุกคนตอนนี้รู้สึกดี นานแล้วที่เราไม่ค่อยได้เห็นสิ่งนี้ที่ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลย เรามีนักกายภาพบำบัดที่ยอดเยี่ยม และเรามีวิทยาศาสตร์การกีฬา และเรามีทีมแพทย์ และพวกเขาพยายามที่จะดูแลนักเตะอย่างดีที่สุด ทีมเตรียมสภาพจิตใจสำหรับเกมนัดนี้อย่างไร มันเป็นเกมที่พิเศษมากของฤดูกาล กับเกมในบ้าน มันคือนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ร่วม และเรารู้ว่ามันมีความหมายต่อแฟนบอลมากแค่ไหน ลากาเซตจะมีส่วนร่วมกับเกมนี้หรือไม่ ทุกคนมีโอกาส เราจะไม่เปิดเผยเกี่ยวกับรายชื่อ แต่จริงๆแล้วก็มีอยู่บางตำแหน่งที่เราจะต้องตัดสินใจให้ถูกต้อง ใครจะได้ลงเฝ้าเสา พยายามได้ดี แต่คุณจะได้เห็นรายชื่อเมื่อถึงวันอาทิตย์ อย่างที่คุณเข้าใจ เราไม่สามารถบอกอะไรได้ทั้งนั้น ใครก็ตามที่ได้ลงเฝ้าเสาจะถือว่าเป็นมือหนึ่งของทีมเลยหรือเปล่า มันเป็นอีกแค่หนึ่งเกม เป็นเกมที่สำคัญมาก แต่เรายังอยู่ในเดือนกันยายน ยังเหลือเวลาอีก 8 หรือ 9 เดือนให้ต้องลงแข่งขัน กรานิต ชาก้าและโธมัส ปาเตจะได้ออกสตาร์ทร่วมกัน 100% ใช่ไหม พวกเขาอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ พวกเขาเจอปัญหาที่แตกต่างเมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อน โทมัสบาดเจ็บและกรานิตติดโทษแบน ตามหลักแล้วคุณต้องการให้ผู้เล่นได้มีเวลาลงเล่นร่วมกันมากกว่านี้ แต่พวกเขาทั้งคู่พร้อมลงเล่น การกลับมาของชาก้า เขากลับมาและตอนนี้เขาโอเค เขาซ้อมอยู่กับทีมมาโดยตลอด คุณได้ตัดสินใจเลือก 11 ตัวจริงไปแล้วใช่ไหม ใช่ผมมีไอเดียแล้ว แฮร์รี่ เคนกับบทบาทที่ถอยลงมาต่ำ ผมคิดว่าเขาเคยเล่นบทบาทนี้มาสักระยะแล้ว เมื่อคุณเห็นจำนวนการแอสซิสต์ของเขาและประตูที่เขาทำได้ เขายังเป็นเบอร์ต้นๆของลีก ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรมากนัก เกมกับสเปอร์เจอกับเชลซีและการสร้างความแตกต่างของกองเต้ เราไม่มีเอ็นโกโลดังนั้นเราไม่สามารถใช้งานเขาได้ มันยากที่จะเปรียบเทียบ แต่ผมคิดว่าพวกเขามีเกม2ครึ่งที่แตกต่าง มันตัดสินด้วยรายละเอียดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และลูกตั้งเตะก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ มันเป็นเกมที่ดีที่ได้ชม จะบอกกองหลังของคุณอย่างไรในการรับมือกับเคน ชัดเจนว่าเราต้องแสดงให้พวกเขาเห็นความอันตรายและคุณภาพ จุดไหนที่พวกเขาจะเล่นงานเรา เราจะต้องปกป้องตรงนั้นให้ดีที่สุด และเรารู้ว่าเคนเป็นนักเตะที่อันตรายมาก และมีส่วนร่วมเยอะมากกับเกมรุกของสเปอร์ ชนะ3นัดรวดและฟุตบอลเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้รวดเร็ว แต่เราต้องไม่สูญเสียสมาธิ พยายามดึงสิ่งที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาในทุกเกม เพราะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ก่อนที่คุณจะรู้ตัวสิ เราอยู่ในจุดที่ดีในการเจอกับสเปอร์วันอาทิตย์นี้ แต่นั่นแหละเราจะต้องแสดงว่าเราทำอะไรได้ในสนาม เห็นคุณลงไปซ้อมกับลูกทีมด้วย คุณยังเล่นในพรีเมียร์ลีกได้อยู่ไหม มันแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ผมคงไม่สามารถเล่นไหวแล้วในระดับนี้ เกมที่อาร์เซนอลชนะสเปอร์ในลีกปีก่อน โอบามาสายจนถูก drop ออกจากทีม มันเป็นเหตุการณ์ที่ผมจำเป็นต้องตัดสินใจ ซึ่งโอบาก็ไม่ได้รู้สึกแย่ในเวลานั้น โอบาเมยองยิงได้แค่ลูกเดียวในลีกปีนี้ เราต้องสร้างโอกาสให้กับเขามากขึ้น ทำให้เขามีโอกาสในการยิงประตูมากขึ้น ซึ่งเรารู้ว่ามันจะจบแบบไหน ในเวลาที่เขาอยู่ในฟอร์มที่ดี อนาคตของลากาเซตเรื่องสัญญาใหม่ เราจะเปิดเผยสิ่งนั้นเป็นการภายในและเปิดเผยกับเขายังมีระยะเวลาอีกไกลในฤดูกาลนี้ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ทุกอย่างเปิดกว้างเขาเพียงมีสมาธิกับการทำผลงานในสนามและการมีส่วนร่วมกับทีมอย่างที่เขาทำมาตลอดเขามีบุคลิกที่ยอดเยี่ยมนั่นไม่มีการเปลี่ยนแปลงหลังจากนั้นเราค่อยมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น มาร์ค ลอเรนสันอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลเชื่อว่าเกมนี้จะจบลงด้วยผลเสมอ 1-1 แต่ทางด้านโจนโนจากสกายสปอร์ตและไมเคิลโอเว่นคิดว่าอาร์เซนอลจะเฉือนเอาชนะสเปอร์ได้ 2-1 อลันสมิธอดีตกองหน้าระดับตำนานของอาร์เซนอลชี้ว่าจุดอ่อนของสเปอร์ที่อาร์เซนอลอาจใช้ในการโจมตีคือตำแหน่งของเอเมอร์สันรอยัลและคริสเตียนโรเมโรสองแข้งใหม่ของสเปอร์ที่ยังมีปัญหาเรื่องปรับตัวกับฟุตบอลอังกฤษ เดวิดออสตินนักข่าวดังจากเดอะแอธเลติกให้ความเห็นว่าเกมนอร์ทลอนดอนดาร์บี้สุดสัปดาห์นี้ทางมิเกลอาร์เตต้าต้องพาทีมเอาชนะสเปอร์ให้ได้อย่างน่าประทับใจเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ความตึงเครียดในตำแหน่งของตัวเอง เดอะแอธเลติกเปิดเผยว่าอาร์เซนอลจะให้ความสำคัญกับรายการคาราบาวคัพมากกว่าเดิมในฤดูกาลนี้หลังจากไม่มีถ้วยยุโรปให้ลงเล่นและจะเป็นเวทีให้ผู้เล่นสำรองได้พิสูจน์ตัวเองในถ้วยใบนี้แทน เดลิเมลเปิดเผยว่าอนาคตของอเล็กซองด์ ลากาแซตกับอาร์เซนอลกำลังจะถึงเวลาแยกย้ายเมื่อสโมสรไม่มีความสนใจที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับกองหน้าเมืองน้ำหอมวัย 30 ปีและมีโอกาสที่เขาจะย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดเปิดรอบ 2 ได้เช่นกัน ลาลาซอนเอสสื่อจากฝั่งสเปนรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลอาจจะใช้ลากาเซตไปเป็นส่วนหนึ่งในการขอซื้อยูเซฟ เอ็นนาซีรีกองหน้าของเซบียาในช่วงตลาดเปิดรอบ 2 เดือนมกราคม ตำแหน่งกองหน้าเป็นจุดที่มิเกลอาร์เตต้าต้องการเสริมความแข็งแกร่งแต่ในช่วงซัมเมอร์พวกเขาพลาดได้ตัวแทมมี่อับราฮัมเนื่องจากไม่สามารถปล่อยลากาเซตกับเอ็นเคเทียออกจากทีมได้ทันเวลา เลียมเบดี้อดีตตำนานนักเตะของอาร์เซนอลเชื่อว่านโยบายการเสริมทัพที่ล้มเหลวอย่างต่อเนื่องของอาร์เซนอลเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมตกต่ำในทุกวันนี้ด้วยการที่ทีมไม่ได้มีเงินถุงเงินถังแบบซิตี้หรือเชลซี อาร์เซนอลควรเอาอย่างลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์ซิตี้ที่แสดงให้เห็นว่ามีประสิทธิภาพในตลาดนักเตะโดยเขายกตัวอย่างลิเวอร์พูลที่ซื้อคูตินโญ่มา 10 ล้านปอนด์แต่สามารถขายนักเตะได้ 100 ล้านปอนด์และสามารถเอาเงินไปซื้อฟันไดและอลิซอนได้ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นที่อาร์เซนอล เรพาเลอร์อดีตกองกลางไดนาโมแนะอาร์เซนอลควรซื้ออีบิซูมากองกลางของไบรตันเพราะเชื่อว่าแข้งรายนี้เป็นผู้เล่นระดับท็อปคลาสทั้งครองบอลดีจ่ายบอลก็ดีแจ็ควิลเชียร์ออกมาเปิดเผยว่าตนเองยังไม่รับข้อเสนอจากทีมใดและเปิดเผยเบื้องหลังที่ได้เข้าไปซ้อมกับสโมสรโคโมทีมในเซเรียบีเขากล่าวว่าผมยังไม่มีสโมสรผมได้ไปซ้อมในอิตาลีกับโคโมมาผมรู้จักกับเดนนิสไวท์ที่ไปเป็น CEO อยู่ที่นั่นและเขาเชิญผมให้ไปซ้อม น่าเสียดายที่พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้เพราะกฎของเซเรียบีกับนักเตะนอกสหภาพยุโรปแต่ผมอาจจะกลับไปที่นั่นอีกครั้งเพื่อได้ซ้อมในทีมมีผู้เล่นอยู่รอบๆก่อนหน้านี้ผมซ้อมด้วยตัวคนเดียวมันเป็นเรื่องยากต่อสภาพจิตใจพอสมควร ทีมชาติเดนมาร์ก U19 เรียกมิก้าเบียเรตกองหน้าดาวรุ่งอาร์เซนอลเข้าไปติดทีมชาติหลังจากยิงไป 4 ประตูจาก 5 เกมที่เล่นให้กับอาร์เซนอล U23 ฤดูกาลนี้ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ